ครับสำหรับบทนี้นะครับ Food and drink นะครับ อาหารและเครื่องดื่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประโยคที่ในบทนี้นะครับ คนนี้นะครับกำลังคุยกันนะครับ I'm hungry and thirsty. ฉันก็รู้สึกหิวและกระหายน้ำมาก What do you want? แล้วคุณต้องการอะไรล่ะ ผู้หญิงคนนี้ตอบนะครับ I want chicken and juice. ฉันต้องการไก่และน้ำผลไม้ คนนี้นะครับ ยื่นไก่กับน้ำผลไม้มาให้ครับ Here you are. อันนี้ไง คนนี้ Thank you. ขอบคุณ คนนี้ตอบ You welcome. ด้วยความยินดีนะครับ เราดูอีกสักประโยคนึงนะครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับกำลังพูดว่า I'm hungry. ฉันหิว ผู้ชายตอบถาม What do you want pizza? คุณต้องการพิซซ่าไหม เธอตอบนะครับ No thanks, I want rice. ไม่อะขอบคุณ ฉันต้องการข้าวนะครับ คนนี้นะครับถามพูด I'm thirsty. ฉันกระหายน้ำ คนนี้พูด Do you want milk? คุณต้องการนมไหม Yes please. ใช่ กรุณาหน่อยนะครับ อะไรเงี้ยนะครับ